ซิบอกเราสวัสดีค่ะ แนะนำรถกระบะมือสองให้ชมนะคะ ราคาแบบคุ้มเกินคุ้มค่ะทุกท่าน ราคา 129,000 บาทนะคะ รถกระบะ Mitshubishi Triton 4 ประตูนะคะทุกท่าน เครื่องดีเซลนะคะ ผู้ขายลงรายละเอียดไว้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย สนใจยังไงนัดดูตัวจริงดีที่สุดนะคะ 129,000 บาท เจ้าของขายเองค่ะ รถกระบะปี 08 เกียร์ออโต้ ดีเซล ราคาเบาๆนะคะทุกท่าน ทรงสวยตัวสูงนะคะ พร้อมใช้พร้อมลุยค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าปรับข้างเป็นไฟฟ้าได้นะคะ ภายในกว้างสวยเลยทีเดียวค่ะ สนใจทักคุยรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เพราะแอดเพียงแนะนำให้ชม ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ